สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ranger รุ่น XLS นะครับตัว cab นะครับราคาขายที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับคันนี้ก็จะทำการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวไปดูว่าคันนี้นั้นแต่งอะไรบ้างครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับทำการติดตั้งนะครับตัว อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับสีดำนะครับแบบนี้นะเป็นของศูนย์นะครับ กระจังหน้านะครับอ่ากระจังหน้ารุ่นนี้เป็นกระจังหน้าของรุ่น X Hamer นะครับจะมีอักษรคำว่า เอฟ วาย ดี สีดำแบบนี้นะครับ อ่าปึ๊บ แล้วก็ตัว ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะมีใส่ ในส่วนของคิ้วไฟหน้านะครับ ตัวคิ้วเอ่อข้อไฟหน้านะครับก็จะเป็น อ ของศูนย์นะครับก็จะมีความหนาของไฟนะครับ ความหนาของตัวข้อไฟหน้านะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยลูกค้าจะได้ ไฟ ตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ ด้านข้างนะครับคิ้วตัวล้อนะครับ ล้อเนี่ยปกติจะเป็นสีเทานะครับอันนี้ทำสีใหม่เป็นสีดำเงานะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็ ตัวของ ด้านบนนะครับก็ใส่ ในส่วนของ ราวหลังคาและแหลกหลังคาของ Hamer นะครับตอนนี้ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Hamer พิเศษก็คือจะทำร่วมกับ Ford Thailand นะครับ อ่ารับประกันเนี่ย มา พร้อมกับตัวรถด้วยก็คือห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะครับฟิล์มเซรามิกนะครับกันศาสตร์ แล้วก็ roll bar นะครับเป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ ทำร่วมกับตัว Ford นะครับรับประกันเหมือนกันนะครับห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลครับด้านท้ายนะครับทำการเปลี่ยนใหม่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ ใส่ในส่วนของข้อไฟท้าย ศูนย์ นะครับ ด้านหลังเองนะครับกันชนท้ายจะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger นะครับแบบนี้นะ ตัวรถก็จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับฝังอยู่ตรงใต้โลโก้นะครับแบบนี้ อ่า ก็เดี๋ยว มาดูด้านในกันนิดนึงนะครับรถตัวนี้จะเป็นโมเดล ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยลูกค้าจะได้ในส่วนของ อ่าระบบ Auto Start Stop นะครับโหมดการขี่ C Mode นะครับ ตัวหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับมีมาให้ ก็ คันนี้ก็จะใส่ในส่วนของ Scuff Plate นะครับเขียน Performance นะแบบนี้ด้วย อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส Cab นะครับที่ใส่ชุดแต่ง X Hamer นะก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือโปรโมชั่นกับบอยได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับหรือ แอด ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลยวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะครับบอยกับตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ